ครับขอสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ผู้ติดตาม รับชม ช่อง YouTube ของผมในขณะนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่29 ตุลา29 ธันวาคม 2562 อากาศช่วงเช้าประมาณโมงกว่าๆอากาศเย็นๆครับ18 องศา มาเบิงชมสวนปาล์ม พันธุ์ซีลาดมิลเลนเนียม ในช่วงเดือนนี้ หลายต้นก็กำลังสิ แก่ แต่ก็ยังบ่ถือว่า ออกยังบ่ อันนั้นปานใดนะครับบางต้นก็ออกไป2 สั้น3 สั้นแล้วก็ออกตัวผู้ไป ปีนี้ก็รู้สึกว่าน้ำเบิดเร็วเบิดตั้งแต่เดือนตุลาคมน้ำสูบใส่ แต่ว่าก็ใส่น้ำ บาดาลนะครับในการหด เนี่ย หลายต้นเริ่ม ที่สิออกตัวผู้ก็มีบางต้นหาตัวออกตัวแม่ก็มี นะครับราคาในปีนี้ในช่วงนี้ไม่ใช่ปีนี้ในช่วงนี้นะครับ ก็ประมาณ5 บาทกว่าๆบ่ต่ำกว่า4 บาท นะแต่ว่าปาล์มยังบ่สุก ขายยังบ่ได้ช่วงนี้ นี่ครับแต่พอสุกแล้วจักสิราคาเหลือเท่าใดก็ต้องมาลุ้นอีก เทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ ต้นนี้ก็ออกเป็นตัวแม่ แท่งเป็นทลายปาล์ม แต่ว่าได้2 สั้น3 สั้นได้3 สั้น ก็เริ่มแท่งตัวผู้เบิ่งว่าหลังจากแท่งตัวผู้แล้วสิใช้เวลาดนปานใดในการแท่งตัวแม่อีกรอบหนึ่งนะครับเนาะหลังจากที่พัก ไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง คือต้นนี้ นี่ปาล์มอายุประมาณ6 ปีครับ ประมาณ6 ปี ต้นนี้ยังบ่มี ท่าที่ว่าสิแท่งตัวผู้ ตัวแม่ตอนนี้ก็ได้ไปแล้ว4 สั้นนะครับสำหรับต้นนี้ มันก็แล้วแต่ต้นเนาะ ส่วนนี้ถือว่าดินดีเติบอยู่ครับ ปาล์มอุดมสมบูรณ์ดี แทงออกมาครับทลายก็ใหญ่ดีอยู่ครับ ใส่ได้อยู่ เวลามันแทงก็สิแทงออกมา พร้อมๆกันล่ะครับส่วนมาก ต้นนี้รู้สึกว่าต้นใหญ่โพดแต่ว่าพัฒลายหน่อย กลายพันธุ์ไปแบบใดบุ นี่ตัวคือต้นนี้ก็ ทลายก็กำลังใหญ่ครับผมหมากก็ยังบ่ถือว่าแก่ กำลังตึงออกไปเรื่อยๆนะแทงออกไปแล้ว3 สั้นยังบ่มี ตัวผู้มาแกมเนาะครับเนาะยังบ่ผัก ต้นนี้ รู้สึกว่าสิพัก แท่งโตแม่ ทลาย แม่ออกไปสองสามทลาย ก็พักเป็นตัวผู้ก็ต้องมาคอยเบิ่งว่าสิเป็นตัวแม่กันยามใด นี่คือปาล์มทางภาคอีสานเฮา จังหวัดหนองบัวลำภูเนาะอำเภอโนนสัง นี่ครับต้นนี้ใหญ่ครับมาปีนี้ต้นเริ่มใหญ่ ต้นนี้แท่งไปสองสั้น แล้วก็ตัวผู้ขึ้นมา เบิ่งว่าสิใช้เวลาในการ แท่งตัวแม่มา ใช้เวลาประมาณจักมื้อจักเดือน นี่ฮะ หลายๆต้นครับก็ แท่ง ออกมาสามสั้นสี่สั้นแน่ แล้วก็เป็นตัวผู้พักเก็บอาหารสักระยะหนึ่ง นี่ก็คือพันธุ์ซีลาดมิลลิเลียมเนาะ นี่ครับ ทลาย เอาว่าอ้อมต้น อันนี้พอเป็นตัวผู้แล้ว เป็นตัวแม่แล้วมาเป็นตัวผู้พอเป็นตัวผู้แล้วก็ ตัวแม่ก็ขึ้นมาอีกครับจ่อๆบ่โดนใส่เวลาบ่โดนในรอบ ที่หลังจากพักระยะเวลานาน 2-3 เดือนที่ผ่านมา บัดนี้เฮาสิไปเบิ่ง ปาล์มพันธุ์ ยังกัมบิ ยังกัมบิซุ่มนี้ประมาณ 8-9 ปีแล้วครับยังกัมบิ หลายๆต้นก็แท่งออกมาทลายก็เริ่มใหญ่ ทลายก็ใหญ่ขึ้น หลายเติบครับปีนี้ ดินก็ซุ่มครับเพราะว่าสูบน้ำบาดาลใส่เนาะ ดินดำน้ำซุ่มดี นะครับ โมพื้นการใส่ปุ๋ยนี่ก็ ใส่ปกติแหละครับสองเทือ นี่ครับต้นนี้มัน ใหญ่กว่าหมู่ต้นนี่ ทลายก็สิใหญ่เนี่ยอาจจะถึง30 โล แต่ละทลายหรือบ่ต่ำกว่า20 25 โล นี่ ส่วนซุ่มนี่ ต้นนี้ก็ ตัวผู้ครับส่วนมากตัวผู้แต่ว่าตัวแม่กำลังสิแทงออกมา ทั้งเทิงพูน ทลายตัวแม่กำลังแทงออกมา คาดว่าอีกบ่โดน ก็สิออกมาเต็มรอบ ข้อแล้วครับ นี่คือพันธุ์ยังกัมบิ ยังบ่ออกครับยังบ่เริ่มออกปานใด ออกเป็นบางต้นยังกัมบิแต่ว่าถ้าออกนี่สิเป็นทลายใหญ่ครับเพราะว่าซุ่มนี่มันอายุหลายแล้ว นี่ครับยังบ่ออกครับยังกัมบิ คาดว่าบ่เกินมกรานี่ต้องออกแน่นอนครับ แต่ว่าต้นนี้ออกก่อนหมู่ มันเบิดก่อนหมู่ เบิดก่อนหมู่ก็เลยออกก่อนหมู่ต้นนี้ ทะลายก็เริ่มใหญ่ขึ้นทุกปีครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามที่พวกเราเห็นนี่แหละครับ ภาพบ่ค่อยชัดปานใด นี่ครับ ทะลายก็สิเริ่มใหญ่ขึ้น ส่วนต้นนี่ยังบ่ออกนะ ครับ เอาสำหรับคลิปของปาล์ม วันนี้ไปต่อสวนยางจักหน่อยเนาะ ยางในมื้อนี้นะครับ อากาศมันเย็นระยะช่วง 2 เดือนมานี่ ระยะ 2 เดือนมานี่ ยางไหลดีครับ เริ่มรู้สึกว่าสิไหลดีเติบอยู่นะ